เนี่ยวันนี้ก็มาช่วยนะฮะ
ข้างในเด้บ่มีบอกไฟ
บรรเทาทุกข์เนาะ
ครัวมีมีครัวครัวมีครัว
บ้านของน้องนะฮะที่
นี่มีครัวเนี่ย
อยู่กันสองคนพี่น้องนะครับ เนี่ยคนแรก
โดนน้องเพิ่ง
นี่ก็จะเป็นคนที่สอง
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
นะครับที่
เราซื้อสองหลอด
ทาง แม่นะฮะเสียชีวิตแล้วก็พ่อไปมีครอบครัวใหม่
เดี๋ยว
เมื่อกี้ก็ทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับเรียบร้อยแล้ว
นี่นี่เราเราย้ายไปข้างในก็ได้ตัวนี้
วันนี้น้องทำข้าว
ตอนนี้ก็ไฟใช้งานได้แล้ว
ตัวตัวนี้เด้มันมีมันมีสวิตช์อยู่บ่
อ๋อมีเลยนี่
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำกับข้าวนะฮะเดี๋ยว
นี่คุณลุงมีด้วยนี่มีหลอดไฟด้วยนี่
ต้องพึ่งคนตัวสูงอีกแล้ว
ไปดูครัวน้องกันสักหน่อย
เออ
นะท่านผู้ชม
ปิดต้องปิดปิดเด้อปิดสวิตช์กันเด้อ ปิดแล้วเออ
นี่ หลอดไฟ
เออสองหลอดเลยของครัวนี่
โดย
ทำกับข้าวเนาะได้สบายเนาะ
เป็นช่างไฟด้วย
ต่อไปนี่น้องสิได้เห็นเวลาเฮ็ดกับข้าวเนาะ
สารพัดช่างมัน
ครับผม
เวลาเฮ็ดกับข้าวน้องก็สิได้แบบแจ้งจางปางพี่น้องเฮ้ย
อ่าติดหรือเปล่าดูก่อน
มันแมนบ่เฮ้ยมันคือเป็นสายออกแบบนี้เหรอ
ใส่
นี่นะ
โอ้ไม่
อ่านะมันแต่งนะ
มันมีเกลียวข้างในหรือเปล่า
สายแต่งพี่สายแต่ง
สายแต่งบ่นี่
ไฟมาเปล่า
เออ
ตันมาด้วยสายแต่งรถแต่ง
นะครับ เอาเตรียม
ถ้ามันติดเราจะภูมิใจมากเราจะ
เตรียมแล้วเด้อ
เอ้าเปิดเปิดบังดูล่ะ
ลาเปิดไฟแน่
ถ้ามันติดเราเราโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยดีโอ้ย
ไอ้ยา
ห้องครัวน้องมีหลอดไฟด้วย
น้องดู ดูน้องยิ้มมีความสุขมากเลยทุกคน
โอ้โหน้องสุดดีใจนะครับผม
เออมีความสุขปะล่ะ
โอ้
สองหลอดแล้วอ๋อ
เฮ้ย
นะครับผม
ก็ติดทั้งสองหลอดนี่
น้องสุดดีใจ
ติดแสง
คือ
ครับน้อง
สุดยอดเลย
สว่างให้ อันนี้ต้อง
นี่ก็เป็นครัวของน้องเนาะ
หลอดไฟจาก คุณแรมจันทร์
คุณแรมจันทร์มอบให้
ครับผมครับผม
อ๋อคุณแรมจันทร์มอบหลอด
นะเอาเงินจาก
มอบแสงสว่าง
ไฟให้
ตอนแรกนะคุณแรมจันทร์บอกว่าให้ให้เงินห้าร้อยบาท
ซื้อขนม
อืม
เพื่อมาซื้อขนมหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันจำเป็นผมก็เลยคิดว่าหลอดไฟเนี่ยมันคือสิ่งจ
อืม อืม
แสงสว่างเนาะ
ำเป็น
อืม
ขนมเราก็ซื้อมาส่วนหนึ่ง
ครับผม
ขนมเนี่ยกิน
ขนมกินแล้วก็หมด
กินแล้วก็หมดเพราะฉะนั้นหลอดไฟเนี่ยน้องน่าจะจำเป็นมาก
ใช่ น้องก็ได้ไฟ
ที่สุดนะ
อืมอืม
เพราะว่า
สองหลอด
เพราะฉะนั้น
เราก็
ในทีวันนี้โอ้ดีใจเลย
แบ่งซื้ออยู่เนาะขนม
ใช่เราก็เลยแบ่งเงินนะมาซื้อหลอดไฟแล้วก็ซื้อข้าวสาร
อ๋อน่าจะ
อืม
อ่ะขนมนิดหน่อย
อืม
ไว้ง่ายขนมนิดหน่อยนะ
แล้ว จะไปข้างในหรือข้างนอกดี
เออก็
นี่คือแสงสว่าง
จะข้างนอก
เพราะว่า
จากคุณแรมจันทร์เนาะ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ซื้อไฟมาเนี่ย
อ๋อทุกท่าน
นะครับผม
ถึงน้องจะซื้อเองน้องก็ทำเองไม่ได้
ใช่น้องทำเองไม่เป็น
อืมใช่ใช่ใช่ถูกแล้วแหละ
นะ
ดีใจป่ะ
โอ้ดีใจแทนน้องนะ
ดีใจนะดีใจมากเลยครับยิ้มแป้นเลยนะครับผม
ยิ้มเลยน้อง
อ่ะก็ต้องขอบคุณ Google Light เนาะที่เปลี่ยนหลอดไฟให้น้องเมื่อกี้
ฮะ อ่าใช่ครับผม
นายโพธินายโพธินายโพธิ
อ๋อในบูที่เหรอ
ใช่นายโพธิ
ถูกอะไรมาเลยเหรอถูกอะไรภูมิใจมากภูมิใจแล้วมาพูดแบบนี้
ภูมิใจมากเลย
ในบุรีบอกผมอยากถอดออกจังเลย
โอ้ยกูอะไรภูมิใจที่สุดเลย
อ่ะเราก็
ไปดูห้องนอนน้องหน่อยไป
เราก็ยิ้มเต้น้องด้วยนะครับผม
ไปดูห้องนอนน้องกันเถอะไป
นี่นะเป็นสภาพบ้านของน้องเนาะ
ไปดู
โหครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมา
อันนี้หลอดนี่มันใช้ได้ไหมลูก ใช้ได้อยู่
ประเทศลาวนะทุกท่าน
เอาลองซ้อมดิลองซ้อมดิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้
นี่ก็เป็น
เดี๋ยวลองซ้อมดูก่อน
เอาข้างในมันจะไม่มีแสงบอก
ในบ้านใช่ไหม อืม
โหบ้าน ฝาก็ยังเป็นแบบไม้สานนะพี่น้อง
อ๋อนี่ไงมีสองห้องแบบนี้
ไปเราเข้ากันเถอะ
แต่ว่า ห้องปัจจุบันก็คือใช้ห้องนี้อยู่นอนสองคน หืม นี่อะไรนี่
เลยนอนทางเหนือ
ฮะ
น้องนอนทางใต้
สายไฟหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วก็มีใดอันนี้อยู่
นี่ต้องเป็นห้องเก่าของพ่อของแม่เขา
นี่ฮะ สภาพด้านในบ้าน
คือเดิมทีบ้านหลังนี้พ่อแม่เขา
น่าจะอย่างนี้กัปตัน
เหรอ
อยู่ครบ
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้
แม่นบ่ละ
เนาะ
พ่อแม่เขาอาศัยอยู่ที่
อันนี้เฮือนป้าบ่
อันนี้เงื่อนไฟนี่
เงินป้า
เอาบ่แม่นเฮือนของพ่อของแม่หนูบ่
ป้า อันป้าที่เสียนะ
ป้าที่เสีย
อ๋
อืม
ป้าก็มาเสียอีก
อ
โอ้
ทีแรกที่อยู่ป้าป้าเลี้ยงไงป้าก็เสียอีก
อืม
อืมใช่ไหม
เอาผมเข้าใจว่านึกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพ่อของแม่หนู
อืม
ไม่ใช่
โอ
นะครับผม
้
เป็นบ้านป้าแต่ป้าก็เสียแล้ว
อันนี้ที่ของใครเนี่ย
โอ้
ที่ของร้าน
ฮะ
ที่ของร้าน
อันอันอันหนูได้นอนอยู่ไสหนูนะ นี่บ่
นี่อ๋อนี่นี่ข้างนอก
อันนี้เด้
อันนี้เนี่ย
สองคนนี่บ่นอนเฮียงกันบ่
อ๋อเอออุ่นดีเนาะอุ่นดีเนาะ
อ๋อเนี่ยที่นอนน้อง
นั่นบ่อันอันที่ว่าใส่ไฟน่ะ ใส่มาแบตเอาไว้ยามขึ้นน่ะ
ครับผม
โอ้น่ะมันมีมาแบตใน เอฟซี
ต่อไปก็มีไฟนะไฟสว่างแล้ว
ทีนี้ก็เป็นสายไฟนะ
อันนี้สายไฟเนาะ โอ้
ท่านปลั๊กสามตานะเนี่ย
แม่นปะ
ระวังหัวนะ
อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่ปลั๊กสามตาเนี่ย
สายไฟนะนี่พี่เปล่าสายไฟ
ฮะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
จับเล่นเรื่องมือเปียกนะ
เฮ้ยปลั๊กไฟนั่นนะ
แต่แล้วเอาขึ้นสูงๆหน่อยลูกพี่
อะไรนี่
เก็บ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 สายไฟให้น้องหน่อยนี่มันสาย
สายไฟ
อันตรายอันตราย
ไฟนะนี่
เอ้า
อันตราย
แต่แล้วซื้อให้ใหม่ดิ
ที่พัดลม
เสียบพัดลมบอกเสียบพัดลม
เอาสายไฟแล้วนี่
ใช่
เอาคือเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นเอาขึ้นเออ
เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยทำไมสายไฟดู
เอาเร็วพี่บ่าว ถอดถอดถอดตามนู้นก่อนไหม
เอฟซี สายไฟมันคือเป็นนั่นนี่
เอาคันเอาลงก่อนไหม
อ๋อ เอฟ ซี
พวกเจ้าท้าไทย
เอกกี้เอกกี้
เนี่ย สภาพบ้านที่น้องสองคนอยู่เนาะ ก็เนาะ
ไปน้อง
เห็นแล้วก็ใจหายนะทุกท่าน
อะไรนี่
น้องก็อยู่ด้วยกันสองคนนะฮะ
คือมันเป็นเส้นเล็กๆเนาะ
ก็น้องต้องใช้ตามที่มีอ่ะแล้ว
เนี่ยน้องๆก็กำลังมาเอาน้ำเนาะจุดนี้น่าจะเป็น น้ำที่
ใช้ทั้งหมู่บ้านเลย
ใช้ทั้งหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านนี้นี่ เนี่ย ก็มาเอาน้ำกัน
หามเนาะ ว่าแถวนี้ยังไม่มีท่อประปา ต้นโต
เนี่ยบ้านก็จะเป็นแบบนี้กันนะส่วนใหญ่
อืม
ก็อยู่ติดติดกันเนาะบ้านเนาะใกล้ๆกัน
ใช่
นู่นนะเต็มเลยอยู่ตรง ท้ายรถนะฮะ
อืม
เป็นไงบ้าง
ฮะ ก็มาเห็นแล้วมันยังไงอะบอกไม่ถูกใจหายแบบ
ก็ใจหายเนาะ
มายืนดูอะเด็กมีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยอะ
เราต้องมีงบสักหน่อยเนาะถ้างบเราถึงเราก็อาจจะ
ใช่ ใช่
ซื้อขนมซื้ออะไรมาเยอะๆใช่
ใช่ก็อยากจะซื้อมาแต่ว่าเราก็ดูงบเราก็เลย
คือพูดง่ายๆว่าที่น้องๆมารอเนี่ยเผื่อว่ามีขนมมีอะไร
ใช่ ใช่นั่นแหละ
แจกน้องๆก็มารอกัน
อยากอยากอยากให้อยู่แต่เราอะงบ
ไม่มี <laughs> งบเราก็น้อยนะก็เลยวันนี้ก็มาช่วยตาม
ใช่
ในพื้นที่นะครับ
ใช่
ที่เขาซื้อของซื้ออะไรมาเนาะเอาเสื้อผ้าเอาอะไรมาแจกด้วย นะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ใจบุญนะฮะที่ซื้อของซื้ออะไรให้เมื่อกี้
น้องๆจ้องนะ
ใช่เนี่ยมารอกันเต็มเลย
รอขนม
ถ้าเราใช่ถ้าเรามีงบประมาณก็โอเคอยู่ อนาคตไม่แน่เนาะอาจจะเผื่อมีเงินมีอะไร
ใช่
เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยที่ข้ามมานะครับ
ก็ก็เรียกอะไรอยากหดหูใจเนาะ
ใช
หดหูใจว่าเราก็แบบไม่ค่อยได้แบบอันนี้นานแล้วแต่พอมาเห็นในจุดจุดเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยมันยังมียังมีขนาดนี้เลยนะคะเนาะ
่ ใช่
มาเขาเรียกอะไรลงพื้นที่จริงๆก็คือ ใจหายเลยนะคะต้องโอ้โหดูนะคะ
เพราะพวกเราเนี่ยคือเราสองคนเนี่ยตั้งใจว่าจะมาเที่ยวเนาะตอนแรก
ยืนเรียงตา ใช่
เพราะว่า อืมหลังจากที่กลับจากลำปางนะฮะ กลับมาก็มีงานศพของปู่นะปู่ของน้องไอซ์เสร็จก็พักยาวเลยนะไม่ได้ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไร
ใช่
ก็เลย อยากจะมาเที่ยวฝั่งลาวเนาะ เลยข้ามมาเที่ยวก็บังเอิญเห็น
ใกล้ๆบ้านด้วย
ใช่ในโพธิมาพอดีนะกับทีมงานเนาะ
ใช่
ก็เลยเช็คพิกัดนะเช็คพิกัดก็มาหามาอะไรกัน
ก็ได้จังหวะใช่
นะครับ
ก็เข้ามาฝั่งท่าแขก
ใช่เพราะว่าถ้าเรามาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนเนาะ
ใช่
เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ
บรรยากาศดีมาก
ที่สปป.ลาวนะทุกท่าน โอ้นี่ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งคนอยู่นี่
อืมน่าจะไม่กล้าไปค่ะ
ใช่ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ
เยอะเนาะ
เยอะเลย
อืมเด็กๆมารอเยอะเลย มาคอยว่าจะมีขนมให้หรือเปล่า เต็มเลย นี่ส่วนหนึ่งนะ